เสื้อแขนยาว เพราะว่ามันหนาว สกลนคร อ้าว ต้นไม้บ้านค่ะเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อน อันนี้ข้างหน้านะคะ ตายไม่เหลือซากนะคะ <laughs> เพราะว่า นี่นะคะ นี่ ตายหมดแล้ว นี่สระใหญ่ค่ะ สระใหญ่ มะนาวตรงเตงบ้านเราไม่ดกเหมือนบ้านปู่นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ อาจจะสายหน่อยเพราะว่า ไปโรงเรียนลูก แล้วต่อน้ำใส่ต้นมะนาวตรงนี้เนี่ย สายเราก็สาย นู่นก็ใช่นะคะ อาจจะสายหน่อยเพราะว่า ไปโรงเรียนลูก แล้วต่อน้ำใส่ต้นมะนาวตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยออกดอกแล้วนะคะเพิ่งเห็นออกดอกแล้ว ข้างบนนะคะ บริเวณบ้านของเราแต่เราล้อมรั้วนะคะ เพราะว่า ต้นมะนาวเพราะมะนาวจะตายเหมือนกัน ทำไมถึงดึงก๊อกน้ำแล้วแท้เนี่ย แสดงว่า เช้า ที่บ้านเรานะคะ เสียงนกเสียงกา ดูสิคะ แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าใส่ จะลายหูลายตาสักหน่อยนะคะ ใจเย็นใจเย็น สายสปอตไลท์ทุกที่ สายเราก็สาย นู่นก็ใช่นะคะ ไม่สายสายนี้ทำไมดึงแน่นแท้ ปกติจะถ่ายมุมข้างนอกนะคะ ให้ดู โอ้ยตายแม่เจ้า เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อน อันนี้ข้างหน้านะคะ ตายไม่เหลือซากนะคะ <laughs> เพราะว่า ก็จะประมาณนี้นะคะ อัน ทำไมเป็นสภาพแบบนี้ ดูสิคะ ไม่อยู่หลายวัน จะลายหูลายตาสักหน่อยนะคะ ใจเย็นใจเย็น แต่ว่าแต่ลิ้นจี่เนี่ยคงทนมากไม่ได้รดน้ำเลย อาจจะสายหน่อยเพราะว่า ไปโรงเรียนลูก แล้วต่อน้ำใส่ต้นมะนาวตรงนี้เนี่ย 6 โมงเช้าบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะติดสปอตไลท์นะคะ สปอตไลท์เช้า ที่บ้านเรานะคะ เสียงนกเสียงกา ดูสินะ แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าใส่ จะลายหูลายตาสักหน่อยนะคะ ใจเย็นใจเย็น ไม่สายนี้ทำไมดึงแน่นแท้ ปกติจะถ่ายมุมข้างนอกนะคะให้ดู โอ้ยตายแม่เจ้า สงสัยต้องตื่น เช้าหลายๆวันนะคะ นี่คือดอกมะม่วง เดี๋ยวเราก็เจ้าของบ้านไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เอาแบบนี้ก่อน นะ แต่ว่าแต่ลิ้นจี่เนี่ยคงทนมากไม่ได้รดน้ำเลย ไม่สายนี้ทำไมดึงแน่นแท้ ปกติจะถ่ายมุมข้างนอกนะคะให้ดู โอ้ยตายแม่เจ้า เช้า ที่บ้านเรานะคะ เสียงนกเสียงกา ดูสินะ แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าใส่เราให้อยู่ตั้งหลายวัน5 วันนะคะ วันนี้กินน้ำไหมคะ นี่นะคะน้ำไหลค่อยเพราะเราไปเปิดข้างหน้าด้วยอีกจุด ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยออกดอกแล้วนะคะเพิ่งเห็นออกดอกแล้ว ข้างบนนะคะ ต้นไม้บ้านเรา ต้องพึ่งพาตัวเอง อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็อยู่อะไรประมาณนี้นะคะเราให้อยู่ตั้งหลายวัน5 วันนะคะ วันนี้กินน้ำไหมคะ นี่นะคะน้ำไหลค่อยเพราะเราไปเปิดข้างหน้าด้วยอีกจุด 6 โมงเช้าบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะติดสปอตไลท์นะคะ สปอตไลท์อาจจะสายหน่อยเพราะว่า ไปโรงเรียนลูก แล้วต่อมาก็ต้นมะนาวตรงนี้ด้วย มุมเกษตร ประมาณนี้ค่ะ เราให้อยู่ตั้งหลายวัน5 วันนะคะ วันนี้กินน้ำไหมคะ นี่นะคะน้ำไหลค่อยเพราะเราไปเปิดข้างหน้าด้วยอีกจุดไลท์สปอตไลท์ทุกที่ ลิ้นจี่เราล่ะคะ บ้านเราไม่มีน้ำที่ไม่มีน้ำเพราะว่า เราไม่ได้รดน้ำ นี่มุม ไลท์สปอตไลท์ทุกที่ 6 โมงเช้าบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะติดสปอตไลท์นะคะ สปอตเวลากสายยาง จากฝั่งนู้นนี่ ว้าว สามฤดูค่ะ มะนาวต้นนี้ก็จะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะออกดอกแล้วนะคะเพิ่งเห็นออกดอกแล้ว ข้างบนนะคะ ต้นมะนาวเพราะมะนาวจะตายเหมือนกัน สายเราก็สาย นู่นก็ใช่นะคะ อาจจะสายหน่อยเพราะว่า ไปโรงเรียนลูก แล้วต่อน้ำใส่ต้นมะนาวตรงนี้ด้วย6 โมงเช้าบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะติดสปอตไลท์นะคะ สปอตไลท์ นี่นะคะ นี่ ตายหมดแล้ว สายเราก็สาย นู่นก็ใช่นะคะ ใหญ่เลย ใช่แล้วแหละ ปล่อยน้ำให้ต้นมะนาวก่อนตายแล้วนะคะตายต้นแล้วเพราะว่า นี่สระใหญ่ค่ะ สระใหญ่ มะนาวตรงเตงบ้านเราไม่ดกเหมือนบ้านปู่นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ ลิ้นจี่เราล่ะคะ เราให้อยู่ตั้งหลายวัน5 วันนะคะ วันนี้กินน้ำไหมคะ นี่นะคะน้ำไหลค่อยเพราะเราไปเปิดข้างหน้าด้วยอีกจุด นี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะตายเหมือนกัน ดูสิคะ สงสัยต้องตื่น เช้าหลายๆวันนะคะ นี่คือดอกมะม่วง เดี๋ยวก็เราก็จะสายเราก็สาย นู่นก็ใช่นะคะ ต้นมะนาวเพราะมะนาวจะตายเหมือนกัน เราให้อยู่ตั้งหลายวัน5 วันนะคะ วันนี้กินน้ำไหมคะ นี่นะคะน้ำไหลค่อยเพราะเราไปเปิดข้างหน้าด้วยอีกจุด ต้นไม้บ้านเรา ต้องพึ่งพาตัวเอง อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็อยู่อะไรประมาณนี้นะคะเวลากสายยาง จากฝั่งนู้นนี่ ว้าว สามฤดูค่ะ มะนาวต้นนี้ก็สงสัยต้องตื่น เช้าหลายๆวันนะคะ นี่คือดอกมะม่วง เดี๋ยวก็เราก็ จะลายหูลายตาสักหน่อยนะคะ ใจเย็นใจเย็น อะโวคาโดของเรา อะโวคาโด เราไม่มีน้ำที่ไม่มีน้ำเพราะว่า เราไม่ได้รดน้ำ นี่มุม ไม่สายนี้ทำไมดึงแน่นแท้ ปกติจะถ่ายมุมข้างนอกนะคะให้ดู โอ้ยตายแม่เจ้า อะโวคาโดของเรา อะโวคาโด สายเราก็สาย นู่นก็ใช่นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะออกดอกแล้วนะคะเพิ่งเห็นออกดอก